ถึงเวลาทำกินแล้วพี่น้องค่ะหิวละ จ้อยๆผัดหัวใจไก่ผัดเผ็ดพริกแห้ง ตามกระเทียมนะคะคั่วให้แห้งก่อนเนาะ ใส่ แฟงเกิลกับหอมหัวใหญ่แค่นี้ อ่าพี่น้อง นี่ยังไม่ได้ปรุงรสนะคะคั่วให้แห้งก่อน คนไทยเราชอบกินแบบแห้งๆ ใส่ไปเลยไปเจอกะเพรา ตู้แข็ง อยู่ถุงหนึ่งสุดท้ายนะคะ เปิดหน้าต่างกลิ่นฉุนมาก ใส่น้ำมันนิดเดียวเพื่อผัดพริกให้หอม มาปรุงรสชาติกันเลยจ้าน้ำมันหอยน้ำตาลรสดีปกติเนาะ น้ำมันหอยถังใหญ่ ใส่ใส่กะตามสายตานะคะทำกินเนาะ เอ้ย ซอสฝาเขียวนิดนึงแทนซีอิ๊ว อืม ตัดน้ำตาลนิดๆแค่นี้นะคะ รสดีรสดีรสดีหน่อยๆอ่า ไปเลย หอมแล้วหอมแล้ว ร้อยผักสุก นิดนึงแล้วใส่กะเพราจบเลยราดข้าวมาค่ะกะเพราตู้แข็ง นี่ ละลายนะคะยังเป็นแข็งอยู่เลย นี่ ต้มผักด้วยนะกะหล่ำดอก กินกับข้าวแก้เผ็ดนะคะพริกแห้ง สีมันไม่แดงเป็นพริกแห้งแต่ว่ายังแซ่บ มาค่ะพี่น้องค่ะอืม กินแล้วเดี๋ยวไปราดข้างนอกนะคะอืมผักต้ม นี่เลย หมดอ่ะ ดูเหมือนจะเยอะก็ไม่เยอะนะคะ <laughs> ผัดเผ็ด หัวใจ ผัดเผ็ดหัวใจคนใจดำอืมมันจะแชบหรือกำมากินผัดหัวใจคนใจดำด้วยกันเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> บายอันนี้แก้เผ็ดนะผักต้มเนาะ อ่ามะนาวบีบนิดนึงข้าวสองทัพพี ไปจ้าพี่น้องอืมคนมากินเนาะหาแต่แนวกินแล้วก็ยากสวยยากผอมกับเพิ่น ก็ว่าไปนะอืม ยามหิวน้ำลายแตกเว้านี่น้ำลายแตกจกๆ <laughs> เอ้ยยากอยู่หับความสวย น่ากินบ่พี่น้อง